สวัสดีครับ เจอกันแล้วครับผมกับช่องนาโคกหินแห่ครับผม วันนี้ ช่องนาโคกสิมารับตัวลิวตันนะครับผม ไปเสริมทัพอีกครับ ช่วงสิเขาดูกัน เดือน5เดือน6ครับผม ก็สิเอาไป เป็นนกมงคลเนาะครับเนาะ กับผมมาเอาอยู่แถวภูเขียวครับ ตอนนี้ ผมอยู่บ้านกวงหนองกวงโจครับ อำเภอภูเขียวครับ จังหวัดชัยภูมิครับผม ทางเอาบ้านมันครับ โอ้ เจ้าก็เจริญเนี่ยเนาะครับเนาะ ทางเอาบ้านมันก็ได้ ชมไปเรื่อยครับ นี่ครับทางเอาบ้าน สิว่านกริวตันนะครับ บ้านนี้มันก็มีนกเขาหลายหลายเด้ครับนี่ มันบ่กัดเตะ
ฮะ
มันบ่กัดเตะ
กัดบ่เปลี่ยน
เอามาดีครับ
ครับ นี่เรียกเขาควงนะ ควงไปหยัง
โอ้มาหอดมือเช้านี่แล้วพอ
นี่
ก็เลยแวะมาเลย
เป็นไหนนกมันเป็นไหนก่อน
โอ้ยมันบ่เล่นเนาะ
นี่เด้ถามหัวหน้านี่เด้
เออ
เอามาตำหัวหน้าตัวหัวหน้าตัวเป็นผู้จัด
มันก็ขันอยู่แล้วแต่มันบ่คู่
ห้วยมันออกป่ามึงไป
ออกแล้วมื้อเช้า
ห้วยออกคู่เด้
ไปต่ออยู่หน้าอยู่เนาะ
ฮะ คู่บ่
มื้อเช้าไปต่ออยู่หน้าอยู่
นกป่าบ่ของห่วมตี
โอ้ยมันก็เข้าอยู่เด้อพ่อ
เขามันบ่คู่เลยตี
ครับ
โอ้ยมันบ่แม่นต่อได้มาตัวนึงหัวหน้าม้วยก็ต่อให้ครับเตะ เขาว่าเป็นตัวแม่พะนะ
นี่เป็นนกตัวเลยของเพิ่นครับ
เอ๊ะ
สายภูเขาเนาะพี่น้อง
อยู่เสียงไงต่อได้มาล่ะตัวนั้น สองคู่ สองคู่กินหลายให้หัวหน้าม้วยไปนะ
โอ้ยมันเป็นนกลูกตัวไหนพ่อสองคู่นี่
ฮะ
เป็นนกลูกตัวนี่
น้ำ
โอ้ยมันนกอิหยังตัวใหญ่ใส่ตัวนั้นน่ะ ฮะ
ตัวนี้ แพงกว่าตัวนั้น
โอ้ยมันตัวใหญ่ใส่นกอ่ะ
น้ำ
โอ้ยมันนกอิหยังตัวใหญ่ใส่ตัวนั้นน่ะ ฮะ
ตัวนี้ แพงกว่าตัวนั้น
โอ้ยมันตัวใหญ่ใส่นกอ่ะ โอ้โหดแต่ว่า
หัว
สายดูสายดูครับพี่น้อง
มีแต่ตัวจังๆนี่เลย
โอ้ตัวนี้ อันนี้พอได้มาใส่
ตัวนี้ซื้อมา 2,000 เลย
เดี๋ยว
ตัวนี้ซื้อ 1,500 กูว่ามึง ว่า มันเล่นดูแล้วมันมักนกขันดูมันหมานบ่
ตัวได้คันดูนี่พ่อตัวได้คันดู
พอบังกันว่าแต่ขึ้นต้น อยู่นำเขาติด4 ตัว 5 ตัวแล้ว
เอ้าตัวนี้หัวมันเป็นคือขนขึ้นจังซั่น
มันต่ำจอม ตุ่ม
เด้
ปั๊มพะเนียด มันบ่แตกหรอกขนมันเงื้องมาจั่งซั้นแต่ใด
เจ้านี้คือดุเด้อ
ตัวนี้ติด สองตัว นั่นเฉลยมัน